นี่ดีไม่ดีถ้าโดนขาที่แปดขึ้นมานี่ก็ประท้วงอีก หลังจากที่มีคนส่งข่าวมาบอกกับผมว่าจริงๆแล้วประเทศเขมรก็มีน้ำท่วมเยอะนะแต่เขาปิดข่าวผมก็เลยพยายามไปหาข้อมูลมาครับทุกคนแล้วก็ได้รูปนี้มา นี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องเรียนเราต้องมาก่อนสุดยอดไอ้เหี้ยแล้วก็ปิดข่าวกันเงียบกริบเลยแล้วก็ไปเยาะเย้ยประเทศอื่นเขาไม่ว่าจะตอนนี้ที่โดนอุทกภัยทั้งไทยมาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนามโดนหมด แล้วก็ มีพวกเขมรบอกว่า ประเทศเขมรเป็นประเทศ คนดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองไม่โดนอุทกภัยนี่ไงกูเอาภาพมาให้พวกมึงดูแล้วเนี่ย เออมันเป็นยังไง นะถึงกับนั่งแช่น้ำเรียนกันเลยเหรอลูกๆเด็กๆมึงอะ ไอ้แซนแล้วก็หัวเราะเยาะเย้ยคนอื่นเขาดีนะกูบอกเลยนะถ้าว่าโดนหนักๆนะประเทศมึงอะไม่มีใครเขาเอื้อมมือเข้าไปช่วยแล้ว มีแต่เขาจะไปหวังผลประโยชน์จากประเทศของมึงไปยึดประเทศของมึงและตอนนี้ล่าสุดกูได้ยินว่า ไอ้ทรัมป์ ไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตมันขายทองในประเทศให้ทำเข้ามาขุดทำเหมืองทองในประเทศได้แล้วนี่ใช่ไหมเออ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับทุกคนที่ชายแดนไทยกัมพูชาเขมร ไม่รู้ตรงไหนนะเนี่ยอันนี้ภาพนี้ไม่รู้ตรงไหนแต่น่าจะอยู่ใกล้ๆกับภูมะเขือหรือปราสาทตาควาย อ่านี่กำลังทำฐานใหม่ขุดลอกคูเลตนะทำหลุมบังเกอร์ นะอันนี้สดๆร้อนๆเลยคลิปนี้ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีการเอาปืนใหญ่มาซุก ไอ้รูปนี้คลิปนี้น่าจะอยู่แถวแถวสระแก้วอยู่ใกล้ๆกับสระแก้วดูจากภูมิภาคภูมิประเทศแล้วน่าจะอยู่ใกล้ๆกับสระแก้วเอาปืนใหญ่มาซุกแล้วก็พยายามที่จะหาผ้า มาคลุมอำพราง นะนี่ก็เมื่อวานแล้วก็นอกจากนั้นนะทุกคนยังไม่จบเพียงเท่านั้นยังมีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องที่ประเทศเวียดนามทำถนนไปเกาะฟูกวก เฮ้ยตอนนี้เขมร กดดันให้รัฐบาล เอา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไปประชิดที่พื้นที่ตรงนั้นเพื่อกดดันเวียดนามให้เลิกสร้างอ้าวมึงเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเวียดนามกูบอกเลยเขาไม่ได้ใจดีเหมือนไทยนะเฮ้ยอยากกินของอร่อยกันเหรอเจอเวียดนามนี่ประเทศมึงหายไปเลยนะเขาโหดนะเว้ยเขาไม่ได้ใจดีเหมือนไทยนะถึงประเทศเขาจะเล็กกว่าไทยนะแต่กูบอกเลยว่าทีมเนี่ยเขาดุเดือดเผ็ดมันจริงๆเดี๋ยวรู้เรื่องแล้วก็พวกมึงอย่าหลงตัวเองกันไปว่า ประเทศของพวกมึงเจ๋งสุดแล้วมึงไม่มีอะไรสู้คนอื่นเขาได้เลยมึงมีแค่หัวคิด สู้รบแบบ ดึกดำบรรพ์น่ะเออแบบที่ยุคก่อนเขาเล่นกันน่ะยุคนี้เขาไม่ใช้กันแล้วเว้ยเวลาเอาเข้าจริงๆอ่ะกูบอกเลยว่าไทยจะทำให้ กัมพูชาราบเป็นหน้ากลองภายในหนึ่งชั่วโมงก็ทำได้ถ้าไทยเราใจดำเหมือนประเทศเวียดนามนะ แต่เขาไม่ทำไทยเรานี่เป็นประเทศที่ใจดีที่สุดแล้วกูบอกเท่านั้นแหละขนาดทหารกูขาขาดไปตั้งกี่รายแล้วเนี่ยเขายังไม่ทำอะไรพวกมึงเลยเขายังได้แค่ ส่งหนังสือไปประท้วง เออ ใจดีไหมล่ะ นี่ดีไม่ดี ถ้าโดนขาที่แปดขึ้นมานี่ก็ประท้วงอีก สุดยอดไหมล่ะ ประเทศไทยเนี่ยใจดีสุดแล้ว แต่ด้วยความที่พวกมึงเลี้ยงไม่เชื่อมันทุกวันนี้ก็ เอ่อ เรื่องเด็กที่จะเข้ามาเรียนในไทยก็อดแล้วนะ ไม่ได้เรียนแล้ว แล้วไหนจะเรื่องแรงงานใช่ไหมแรงงานที่จะเข้ามาทำงานในไทยเข้ามาเขาก็ไม่ไม่ให้ไม่ให้อยู่แล้ว จับได้ส่งคืนอย่างเดียว นายจ้างคนไหนรับแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามารับแรงงานเขมรผิดกฎหมายเข้ามา ก็นายจ้างก็โดนด้วย บอกไว้แค่นั้นแหละ นะ สำหรับ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกัน